สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดี เอ็ม ซี Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี ค่ะ พระเทพยานมหามุนีท่านได้กล่าวไว้ว่า การเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นงานที่แท้จริงของการมาเกิดเป็นมนุษย์ โดยเมื่อเรายังจำเป็นต้องอาศัยปัจจัยสี่ในการดำรงชีพ เราจึงยังต้องทำมาหากินค่ะ แต่อย่ามัวทำมาหากินเพียงอย่างเดียว ควรทำทั้งภารกิจและจิตใจให้ควบคู่กันไป จึงจะเรียกว่าสมบูรณ์ค่ะ ดังเช่นเรื่องราวที่ทางรายการนำมาในวันนี้ เป็นผลการปฏิบัติธรรมของพระธรรมทายาทในโครงการอบรมพระธรรมทายาทนานาชาติ ที่ส่งมายังโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ รูปที่หนึ่ง พระธรรมทายาทไฮสันตามาโน ท่านได้กล่าวว่าการบวชในครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว แต่ท่านมีความสุขกับประสบการณ์ในครั้งนี้มาก ซึ่งแตกต่างจากสามครั้งแรกที่บวชที่อเมริกา เพราะโครงการบวชนั้นมีระเบียบวินัยและตารางเวลาที่เข้มงวด แต่ท่านก็ยังสามารถปรับตัวและปรับใจได้ รวมถึงรู้สึกดีกับการใช้ชีวิตอันแสนเรียบง่ายนี้ค่ะสำหรับเรื่องราวผลการปฏิบัติธรรมของพระธรรมทายาทไฮสันตมาโนจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบคารวะพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ ผมพระธรรมทายาทให้สัตตมโน ประเทศสหรัฐอเมริกา โครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติรุ่นฤดูหนาว ผมนำมาบวชครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว ผมจะมีความสุขกับประสบการณ์ครั้งนี้มากมันแตกต่างจากสามครั้งแรกที่ผมบวชที่อเมริกา แล้วโครงการบวชนั้นมีระเบียบวินัย และตารางเวลาที่เข้มงวดเป๊ะ นี่จ้ะ แต่ผมก็ปรับตัวปรับใจได้ และก็รู้สึกดีกับการใช้ชีวิตอันแสนเรียบง่าย เมื่อผมได้มานั่งสมาธิที่สวนเพชรแก้วจังหวัดเชียงใหม่ ท่ามกลางธรรมชาติป่าสนที่แสนวิเศษแห่งนี้ มันเหมือนความฝัน การนำสมาธิของผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพ่อครับ ผมก็เพิ่งจะนั่งเนี่ย แต่ผมเห็นภาพองค์พระ สาธุ แต่เห็นเป็นบางครั้ง นี่นะ โอ้ก็สุดยอด เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวยาวเอง ผมรู้สึกสงบสุขและมีความสุข แม้ช่วงจะสั้นนี่นะจ๊ะ ผมขอขอบคุณหลวงพ่อที่ให้โอกาสผมได้มาบวชเป็นพระครั้งนี้ หลวงพ่อครับ ผมคิดว่าหลวงพ่อเนี่ย เป็นบุคคลเดียว อุ๊ยชักเขิน <laughs> นี่เขิน เขินนิดหน่อย ที่สามารถทำ <laughs> โครงการดีๆอย่างนี้ได้ การทำสมาธิที่สงบโดยไม่มีอะไรเลยนอกจากเสียงธรรมชาติ เป็นประสบการณ์ที่วิเศษมากเลยครับ
รูปที่สองค่ะ พระธรรมทายาทนิก สุภรัตโน ท่านมาบวชในโครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติหรือ IDOP ค่ะ ด้วยเหตุผลสองประการ คือ หนึ่ง เพื่อต้องการตอบแทนบุญคุณพ่อและแม่ และ สอง เพื่อหาความหมายที่แท้จริงของความสุขค่ะ ท่านกล่าวว่า ท่านมีครอบครัวที่ดี มีงานที่ดี มีการศึกษาที่ดี และมีเพื่อนฝูงเยอะแต่ท่านยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่ขาดหายไปจากชีวิตค่ะ จนท่านได้มาบวชและได้นั่งสมาธิ สำหรับเรื่องราวผลการปฏิบัติธรรมของพระธรรมทายาทนิก สุภรัตโนจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
รูปที่สอง พระธรรมทายาทนิก สุภรัตโน พระเทศลาว หลวงพ่อครับ ผมมาบวชในโครงงาน IDOP ด้วยเหตุผลสองประการคือ หนึ่ง เพื่อตอบแทนบุญคุณของพ่อและแม่ สอง อ่ะ เพื่อหาความหมายที่แท้จริงของความของความสุขครับ ว่าความสุขคืออะไรนะ เป็นยังไงอยู่ที่ไหนเนาะ ผมนั้นมีครอบครัวที่ดี มีงานที่ดี มีการศึกษาที่ดี และมีเพื่อนฝูงเยอะ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังมีความรู้สึกว่าอะไรนะมันขาดหายไปในชีวิตของผม แม้มีอะไรทุกอย่าง พร้อมนี่เลยจ้ะ จนกระทั่งผมได้มาบวชและนั่งสมาธินี่แหละครับ มีครั้งหนึ่งผมหลับตาแล้วก็นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ แล้วจู่ๆน้ำตาของผมก็ มันสิไหลลงมาอาบแก้ม นี่เนาะ <laughs> ผมก็ถามท่านว่า ทำไมที่ผ่านมาผมถึงรู้สึกทุกข์ใจ แล้วผมก็ได้ยินเสียงหลวงปู่ตอบว่า รู้สึกเศร้าเพราะ เธอนั้นหลงทาง และควรจะกลับบ้านได้แล้ว <laughs> บ้านที่แท้จริงเนาะ นี่ คือบ้านภายในนี่นะ แต่นั้นผมก็ขอเข้ามากับหลวงปู่ในทุกสิ่งที่ผมเคยทำผิดพลาดมา ก็ผมยังมีกิเลสอยู่นะครับ และขอให้ท่านช่วยชี้ทางสว่างให้ด้วย ทันใดนั้นผมก็เหมือนโดนนำพาเข้าไปในกลางท้องเลย นี่โอ้สุดยอดนะ แล้วพ่อครับในกลางท้องผมนั้นมีดวงแก้ว อ่านี่มีบุญเนาะนี่พระเก่านะ จากนั้นหลวงปู่ก็พาผมเข้าไปในดวงแก้ว ผมเห็น ภาพองค์พระ ซึ่งมีองค์พระอีกองค์ซ้อนอยู่ข้างในสาธุ โอ้มหัศจรรย์อย่าง ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่องค์พระก็ยิ่งสว่างขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงองค์พระเล็กๆใสๆและหลวงปู่ก็บอกว่า นี่แหละคือคำตอบอืม หลวงพ่อครับผมประทับใจอย่างมากหลวงพ่อครับตอนนี้ผมรู้แล้วล่ะ ว่าบ้านคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ผมก็จะความหมายที่แท้จริงของความสุขแล้ว ผมตั้งใจว่าวันหนึ่ง ผมจะเข้าถึงพระธรรมกาย และช่วยเผยแผ่ธรรมะให้ชาวต่างชาติครับ สาธุสาธุ สาธุ
รูปที่สาม พระธรรมทายาทแดนธีระจิรสุทโธ ท่านเพิ่งเรียนจบจากคณะแพทย์ จากมหาวิทยาลัยจอร์เจียรีเจนต์ประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านเลยรีบชิงช่วงช่วงชิง เอาบุญใหญ่ด้วยการบวชก่อนที่ท่านจะออกไปเริ่มทำงานค่ะ สำหรับเรื่องราวผลการปฏิบัติธรรมของพระธรรมทายาทแดนธีระจิรสุทโธ จะมีอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
รูปที่สาม พระแดนธีระจิรสุทโธ อายุยี่สิบสองปี หลวงพ่อครับ ผมเพิ่งเรียนจบคณะแพทย์ จากมหาวิทยาลัยจอร์เจียรีเจนสหรัฐอเมริกา ผมก็เลยรีบชิงช่วงบุญใหญ่ด้วยการบวชก่อนออกไปทำงานครับ สาธุจ้าถูกหลักวิชาเลยจ้าถูกหลักวิชาเลย ตั้งแต่ผมได้มาบวชผมรู้สึกภูมิใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ เพราะผมรู้สึกว่ามีคนมากมาย ที่ทุ่มเทกำลังกายและใจสร้างโครงการ IDOP นี้ขึ้นมา เพื่อโอกาสชาวต่างชาติได้มาศึกษาวิธีการทำสมาธิ เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ผมเองก็ได้มีโอกาส ได้ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง สามารถทำใจให้หยุดนิ่งได้เร็วขึ้น สาธุจะมีความฟุ้งน้อยลง บางครั้งเนี่ยผมก็เห็นแสงสว่างจากตัว แต่ถ้าวันไหนผมนั่งได้นิ่ง ผมจะรู้สึกว่า ไม่มีตัวตน สาธุจ้าถูกต้องมากเลยจ้ะ รู้สึกว่าลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมไปว่าผมเป็นใคร ลืมว่า อยู่ที่ไหน ลืมแม้กระทั่งว่าผมกำลังนั่งสมาธิอยู่ แต่ผมยืนยัน ว่าไม่ได้หลับนะครับ นี่แหละเดี๋ยวบางคนคิดว่าโอ้หลับบ้างถึง <laughs> ถึงลืมหมดเลย ไม่ใช่ไม่ได้หลับ <laughs> ผมลืมตาขึ้นมาก็รู้ว่าตัวเองยังนั่งสมาธิแบบสบายๆ <laughs> ในท่าเดิมอยู่ครับ ผมขอขอบ <laughs> หวานนี่จังเลย ผมขอขอบคุณหลวงพ่อครับ อย่างสุดหัวใจ โอ้ ตายคืนนี้จะนอนหลับพอเนาะ <laughs> โอ้ แม้ถ้าพูดหวานหวานนี่นะ ส่งไปเรียนแพทย์ดีกว่า <laughs> เพราะแพทย์พูดหวานหวานนะ <laughs> ดีจังเนาะ เออ ดี <laughs> โอ้ กลับดีกว่า อ๋อ ยังไม่จบนะ ไม่ใช่กำลังซึ้ง <laughs> ที่ตั้งโครงการดีๆอย่างนี้ เพื่อให้โอกาสมนุษย์ทุกๆคนในโลก ได้มาเรียนรู้วิธีการ <laughs> หาความสุขภายใน วิธีการรักษาศีลและวิธีการเป็นพระที่แท้จริงครับ สาธุเจ้าโอ
รูปที่สี่ค่ะ พระธรรมทายาทเคประวิโชโต ท่านได้กล่าวว่าสำหรับการนั่งสมาธิ ท่านได้พบว่าท่านทำสมาธิได้ดีที่สุด เมื่อท่านมีสติเต็มที่ ร่างกายนั่งตรงไม่มีโค้ง ไม่รู้สึกอึดอัด จึงเป็นท่านั่งสมาธิที่ดีที่สุดสำหรับท่านค่ะ สำหรับเรื่องราวผลการปฏิบัติธรรมของพระธรรมทายาทเคประวิโชโตจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
รูปที่สี่ พระเคปอรวิโชโต อ่า ประเทศไหน <laughs> เดี๋ยวนักเรียนดูหน้าเอาแล้วกันนะ เพราะเขาก็ไม่บอกเหมือนกัน นี่จ้ะอายุยี่สิบสองปีโครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติ รุ่นฤดูหนาวนี่เนาะ พ่อครับ ผมพบว่าผมทำสมาธิได้ดีที่สุด เมื่อผมมีสติเต็มที่ และร่างกายผมนั่งตรงไม่มีโค้ง โดยไม่รู้สึกอึดอัดเลย เลือดลมก็เดินได้สะดวกนะจ๊ะ และถ้านั่งที่ perfect ประกอบด้วยความรู้สึกว่าไม่มีร่างกายของผม เหลือแต่สติที่หยุดสนิทอยู่ที่กลางท้อง คือใจมาอยู่กับ ตัวนี่นะจ๊ะ ในตำแหน่งกลางกาย กลางท้องนี่นะจ๊ะ เมื่อผมอยู่ตรงจุดนั้นได้ไม่กี่วินาที ที่พระอาจารย์ได้พูดมีประสบการณ์ภายในที่แท้จริงจะยืนยันได้อย่างนี้ อยู่ตรงจุดนั้นได้ไม่กี่วินาที คือไม่นานเลย ผมก็พบว่าผมรู้สึกมีความพึงพอใจมากยิ่งขึ้น นี่จ้ะ พึงพอใจมากยิ่งขึ้น คือมีความรู้สึกสงบสุข ถ้าใจไม่สงบ จะไปอยู่จักรวาลไหนมันก็ ไม่สงบ นี่ความสงบที่สำคัญ นี่นะ เพราะฉะนั้นเราฟังเพลงชาติไทยเห็นไหมจ๊ะ ไทยนี้ อ่านี่จ้ะ <laughs> เพราะว่ารักหยุดรักนิ่ง นี่เนาะ <laughs> ดีไหม เดี๋ยวได้อย่าถือสาคุณผู้ใหญ่ ฝนมันตกไม่ใช่เลย <laughs> นี่นะ ไทยนี้ อ่าก็บอกแล้วไง <laughs> บางรอบ <laughs> ที่นั่งสมาธิ ผมเห็นจุดเล็กๆในกลางตัวผม สอ นี่ไม่ใจนิ่งเลยไม่ใจเห็นจุดเล็กๆแล้ว เมื่อผมเข้าไปดู นี่ <laughs> ข้างใน ข้างในจุดเล็กๆไม่น่ามองเห็นนะ ผมเห็นองค์พระ สาธุ โอ้ สุดยอด ตาดีมีบุญเนาะ จากนั้นท่านก็ขยายขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งท่านอยู่ในอวกาศ คือที่โล่งกว้างๆ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ และผมก็ไปอยู่ในจุดกลางของตัวท่านแทน คือท่านอยู่ในกลางอวกาศ นี่นะ องค์พระอยู่กลางอวกาศ แล้วตัวท่านไปอยู่ตรงจุดกลางองค์พระ ท่านขยายใหญ่พอที่จะเอาโลกเนี่ยมาวางไว้บนตักท่านได้ คือเทียบแล้วหมายความว่าโลกเล็กกว่า กายของท่านนี่เนาะ หลวงพ่อครับ ผมมีความสุขมากๆ แล้วท้ายผม อยากช่วยหลวงพ่อ สาธุ เผยแผ่พระพุทธศาสนากับชาวต่างชาติฝั่งตะวันตกครับ สาธุแล้วว่าเมื่อกี้นี้อยู่ฝั่งตะวันตกเนาะ นี่ ตะวันตก
เราจะเห็นได้ว่าสมาธิเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อค่ะ เพราะเรามีใจด้วยกันทุกคน ใจเป็นของสากล ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของความเชื่อ หากขึ้นอยู่กับพื้นฐานของความเป็นจริงที่ว่า มนุษย์ทุกคนต่างมีความปรารถนาที่เหมือนกัน นั่นก็คือการเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากในวันนี้ คุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง หนึ่ง เจ็ด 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 ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ